สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา เดอะพาวเวอร์มอบความสุขทีวีเก่าแลกทีวีใหม่ที่โฮมโปรทุกสาขา
มาถึงช่วง Focus Talk วันนี้นะคะ ขอต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ คุณสงกรานต์กระจ่างเนตร คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์นะคะ และคุณศักดิ์ชัยพฤฒิภักดิ์สื่อมวลชนค่ะ สวัสดีสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะพูดคุยเกี่ยวกับความร่ำรวยของคนบนโลกนี้นะคะจำนวนเนี่ยมีเพียงแค่ 1% ของประชากรในโลก แต่ว่าครอบครองทรัพย์สินมากถึงเกือบครึ่งหนึ่งของโลก สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันบอกอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวให้คุณสงกรานต์พูดถึงเรื่องนี้ก่อนค่ะ
คือ ตอนนี้เนี่ย1%ครอบครองทรัพย์สินเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกเนี่ยแล้วก็อนาคตคือว่า อาจจะ 1%อาจจะครอบครองทรัพย์สินมากอีก 99% ของโลกด้วยซ้ำ
คือแนวโน้มมันเป็นแบบนั้น
แนวโน้มกำลังจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้
ค่ะ
Oxfam เขาเป็นห่วงมาก แล้วก็ที่ประชุมที่เขาไปประชุมกันที่ดาวอสเนี่ยพวกผู้นำของโลกผู้นำเศรษฐกิจโลกเขาก็แบบปรึกษาหารือกันเรื่องนี้ว่าจะทำยังไง เพราะความเหลื่อมล้ำเองเนี่ยจริงๆแล้ว ถามว่าคนที่มีสตังค์หรือมีอันจะกินเนี่ยเป็นน่าเป็นห่วงไหมน่าเป็นห่วง
ค่ะ
เพราะว่าความเหลื่อมล้ำถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันจะนำไปสู่ปัญหาสังคม แล้วปัญหาสังคมเนี่ยจะนำไปสู่ปัญหาการเมือง
ค่ะ
และปัญหาการเมืองเนี่ยมันก็นำไปสู่ปัญหาของความไม่มั่นคง
ค่ะ
ของทวีปหรือของโลกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
อืม
คิดว่าทุกคน จะรวยหรือจนเนี่ยควรจะเป็นห่วงและเป็นกังวลพอสมควรครับ
ค่ะมาดูถึงพลังของ 1% ของโลกเนี่ยค่ะพลังมันมหาศาลมากน้อยแค่ไหนคะเรื่องของการเงินของเขา
คือมหาเศรษฐีที่ครอบครองความมั่งคั่งไว้ 1% สัดส่วนที่มีอยู่ 1%ที่ครองทรัพย์สินอยู่กว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาเปลี่ยนโลกได้
ค่ะ
และจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่คุณสงกรานต์บอกนะครับ ที่บรรดาเศรษฐีทั้งหลายไปประชุมปรึกษาหารือปรับทุกข์กันเรื่องของความรวยที่ดาวอสเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ถ้าเศรษฐ
ปรับทุกข์กันเรื่องของความรวย
ปรับทุกข์มาก
ีเหล่านั้นเนี่ย
ไม่รู้ทำยังไงดี
ลดการกอบโกยลงเนี่ยนะครับปรับคุยกันเนี่ยนะบิลเกตคุณจะลดลงเท่าไหร่บัฟเฟตจะลดลงเท่าไหร่เพื่อที่จะสร้างการกระจายรายได้ให้ดีขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็จะค่อยๆแก้ไขปัญหาตัวมันเองไปได้
เอ๊ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนนี่มันมีการพูดถึงกันมาหลายสิบปีแต่ว่าดูเหมือนว่าการแก้ไขเนี่ยก็มีการพูดถึงเหมือนกันแต่ระยะห่าง
อ่า ครับ อืม
ดูเหมือนมันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
มากขึ้น ใช่ใช่ครับอย่างข้อมูลของ Oxfam ที่ออกมาเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าสัดส่วนของเศรษฐีที่มีอยู่เพียง 1%ของทั้งโลกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครอบครองความมั่งคั่งเอาไว้เฉลี่ยต่อคนเนี่ยนะครับประมาณ2,700,000 เหรียญหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ86ล้านบาทนะครับแต่ทีนี้ไปดูค่าเฉลี่ยของทรัพย์สินในความครอบครองของประชากรโลกต่อคนเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
1คนเนี่ยมีค่าเฉลี่ยทรัพย์สินในความครอบครองประมาณ 3,850 ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 120,000 700 เท่าครับคุณวิลาสินี
มันต่างกันไม่รู้กี่เท่า ค่ะ อ๋อสักคุณ
นี่คือความเหลื่อมล้ำ 700 เท่า
เออ ค่ะ
ระหว่างคนที่รวยที่สุดกับคนที่เฉลี่ยนะยังไม่พูดถึงคนที่จนนะ
ครับ
อันนี้ความเห็นของคุณสงกรานต์เนี่ยอะไรที่มันทำให้ช่องว่างนี้กว้างขึ้นเรื่อยๆคะ
คือหนึ่งคือว่าถ้าเราดูจากเห็น Forbes Magazine เนี่ยเขาบอกว่า 1,645 billionaire
อืม
ของโลกเนี่ย1ใน 3 นั้นเนี่ย ไม่ได้ทำมาหากินมาเองร่ำรวยมาเองนะฮะเป็นมรดก
เป็นมรดกตกทอด
อื
ตกทอดทีนี้ไอ้ตรงนี้คือก็เป็นปัญหาเหมือนกันที่เงินเนี่ยหรือความร่ำรวยมันไม่ได้เกิดความกระจัดกระจาย
ม
คือพวกนี้คือนั่งอยู่นิ่งๆเนี่ยก็ได้รับมรดกแล้ว
ค่ะ
ครับ
เพราะก็เป
อืม็
น เกิดมาก็เป็น billionaire แล้ว
เขาไม่ได้ผิดนะ แต่เขาไม่ได้ผิดใช่
อืม
ครับ
ไหมคะ
ก็ไม่อันนี้ไม่ได้อันนี้ผม
<laughs> เกิดมาบนกองเงินกองทอง
คือ ไอ้นี่ผมไม่ได้ผมก็เป็นนักธุรกิจเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้เรื่องคนที่ทำมาหากินอยากจะร่ำรวยเป็นเรื่องปกติอยู่
เออ ครับ อืม
ค่ะค่ะ
แล้ว แต่ผมคิดว่ามันถึงจุดหนึ่งที่ความเหลื่อมล้ำมันสร้างปัญหาให้กับทุกคน
อืม
อืม
ถามว่าคนอย่างสังคมเราควรจะสนใจเรื่องความเหลื่อมล้ำไหมควรจะสนใจมาก
อืม
เพราะถ้าหากถึงจุดหนึ่งเนี่ยความไม่มั่นคงนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหาได้หลายอย่าง
อืม
ที่ส่วนที่ควรจะแก้ไขเนี่ยผมคิดว่าอย่างที่พูดถึงในเรื่องภาษี ถ้าเราแก้ปัญหานี้ได้หนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่า เราควรจะทำและสองอาจจะ
ครับ
เรื่องเก็บภาษีเนี่ยอาจจะออกจากแทนที่จะเก็บภาษีเรื่องรายได้ แล้วภาษีแล้วก็โฟกัสภาษีจากรายได้หรือ consumption เนี่ย
ค่ะ
เราไปเก็บภาษีที่เกี่ยวข้องกับ capital คือความร่ำรวยเนี่ยอย่างเช่นภาษีมรดก
อืม
หรือภาษีที่ดิน
คุณมีทรัพย์สินมากแค่ไหนคุณก็จ่ายเท่านั้น
ใช่เรื่องทรัพย์สินเนี่ยอาจจะ
อือฮึ
เออ
ไปโฟกัสทางนั้นมากขึ้นเนี่ยอาจจะช่วยได้เยอะพอสมควรครับ
อา เดี๋ยวตรงนี้ขีดเส้นใต้ไว้นิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันเรื่องของภาษีอีกเล็กน้อยเดี๋ยวถามคุณศักดิ์ชัยก่อนค่ะว่าอะไรที่มาทำให้ช่องว่าง
ครับ ครับ
ระหว่างคนรวยกับคนจนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทัศนะของคุณศักดิ์ชัย
ผมคิดว่า เรื่องของโอกาสการเข้าถึงแหล่งเงินแหล่งงานระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ยนะครับ
อืม
คนรวยเนี่ยอยากได้เงินเนี่ยนะไม่ต้องไปวิงวอนขอกู้เงินจากแบงก์หรอกแบงก์วิ่งมาหาเลย
ใช่ใช่
ช่วยเอาเงินไปใช้หน่อยแต่คนจนโอ้โหกว่าจะสร้างเครดิตขึ้นมาเนี่ย
<chuckles> ต้องการมากกว่าด้วยนะคะ
กว่าจะเข้าถึงแหล่งเงินได้เนี่ยลำบากแสนเข็ญนะครับโอกาสการเข้าถึงแหล่งเงินโอกาสการเข้าถึงแหล่งงานก็เหมือนกันลูกหลานคนจนจะหางานทำเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นแต่ลูกหลานคนรวยเนี่ยยกหูกันเอาลูกหลานมาทำงานนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วข้อมูลอีกด้านหนึ่งของ Oxfam เหมือนกันพูดถึงกรีซที่กำลังเป็นปัญหาว่าจะถูกขับออกจากยูโรโซนหรือไม่ถูกขับออกเนี่ยนะครับเขามีการประเมินว่าในช่วงเวลาที่กรีซเนี่ยอยู่ภายใต้กติกาของทรอยกาเพื่อรับเงินช่วยเหลือเนี่ย
อา ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีข้อมูลออกมาบอกว่าการ ทำตัวอยู่ภายใต้กฎกติกาของทรอยกาโดยกรีซทำให้คนว่างงานเมื่อปีที่แล้ว 25% แล้วก็
ใช่ค่ะ
ประชากรของกรีซเนี่ยกว่า 30% เข้าไม่ถึงบริการทางด้านสาธารณสุข เพราะว่าถูกตัดลดในเรื่องของ Medicare
อืม
เรื่องของ Health Care
ค่ะ
เนี่ยก็คือความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นอีกแล้ว
ตรงนี้น่าสนใจเพราะกลับกลายเป็นว่าการช่วยเหลือทางการเงินของกลุ่มประเทศที่มีการรวมตัวกันแล้วก็อยากจะไปช่วยเหลือให้ประเทศนั้นสามารถที่จะรอดพ้นจากภาวะเศรษฐกิจที่ล้มเหลวได้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันกลับนำมาสู่ปัญหาที่คุณศักดิ์ชัยบอก
อืม ครับเรื่องของสวัสดิการสังคมเรื่องของสุขภาวะทางสังคมอะฮะ
อืม ค่ะ น่าสนใจแต่ว่าทีนี้ถ้าพูดถึงว่าทุกคนสามารถชี้ได้ว่าปัญหามันอยู่ที่ไหน
ครับ
แต่ทำไมไม่มีใครแก้ละแก้เรื่องนี้อะคะภาษี
เพราะว่า ผมคิดว่าระบบ ประชาธิปไตยของหลายประเทศเนี่ย
ค่ะ
ถูกทำลายโดยอิทธิพลของเงิน
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามันเหมือนกับ ระบบ รัฐบาลของแต่ละประเทศเนี่ยเป็นอัมพาต เพราะว่าอิทธิพลการเงินเนี่ยเข้าไปแทรกแซงเยอะ
คุณสงกรานต์กำลังจะพูดถึงว่าในลักษณะของประเทศที่มีการพัฒนาแล้วยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับยกตัวอย่างที่อย่างชัดเจนที่สุดคือสหรัฐอเมริกาคือต้นแบบของประชาธิปไตยของหลายประเทศนี่คือสหรัฐอเมริกาแต่สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยณขณะนี้ประสบความล้มเหลวเพราะว่าประชาธิปไตยของเขาเนี่ยถูกแทรกแซงโดยอิทธิพลของล็อบบี้อิสต์
อืม
อืม
ซึ่งใช้เงินของตัวเองเนี่ยเข้ามาแทรกแซงในการออกกฎหมายเพื่อผลประโยชน์แก่พวกพ้องตัวเองตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคืออย่างเช่นดูในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วในปี
ชัดเจน ค่ะ
2012 ของที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทางกลุ่มล็อบบี้อิสต์ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการเงิน ได้ใช้เงินในการล็อบบี้นะฮะ
อืม
ในการล็อบบี้ในการเลือกตั้งเนี่ย550 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะอันนี้รวมกันไปทั้งล็อบบี้ถึงบรัสเซลส์ด้วยคือพวกการเลือกตั้ง
อืมยุโรป
อืม
ของ EU ด้วย
อืม
ค่ะ
นะฮะ บริษัทที่เกี่ยวข้องกับพวก pharmaceutical
อือฮึ
ค่ะ
ใช้เงินประมาณ 570 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อล็อบบี้เหมือนกันในการรอบการเลือกตั้งคราวที่แล้วคำถามก็คือว่าพวกนี้เขาใช้เงินโยนเปล่าเลยหรือเปล่า
อืม
อืม
คือพอเขาให้เงินไปกับการเลือกตั้งหรือสนับสนุนพรรคการเมืองเนี่ยเขาหวังอะไรได้แล้วเขาหวังเนี่ยเขาได้จริงๆหรือไม่
มันต้องหวังอะไรบ้างสิคะ ใช่ไหมคะ ค่ะ
ไอ้อันนี้มันเป็นกล่องดำที่เราไม่ทราบแต่ที่เราทราบดีเนี่ยก็คือว่า รัฐบาลที่มาโดยการสนับสนุนหรือสนับสนุนโดยการเงินของกลุ่มพวกนี้แล้วเนี่ยผมว่าแน่นอนแหละครับต้องตอบโจทย์ให้กับเขาหรือให้ประโยชน์ให้กับเขาในทางใดทางหนึ่ง
ครับ อือฮึ
คือถ้ามองในมุมของนักธุรกิจเนี่ยไม่มีใครที่อยากจะลงทุนแบบสูญเปล่าแน่นอน
ครับ ถูกต้องครับ
มันต้องได้อะไรคืนมา
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เป็นปัญหามากเพราะว่าแทนที่รัฐบาลนี้จะดูแลคนทั้งประเทศ
ค่ะ อืม
กลับกลายเป็นดูแลไอ้ 1% ที่เราพูดถึงเนี่ย
อืม
มากกว่าอีก 99% หรือเปล่าคือถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย
อ่า
ระบบการเมืองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอัมพาตแล้วก็จะ
ค่ะ
อือฮึ
ส่งผลเสียหายกับหลาย ๆ ประเทศที่เรามองจับตามองอยู่จะเป็นสหรัฐอเมริกาก็ดีจะเป็นประเทศใน
ใช่
EU ก็ดี
ค่ะ
อือฮึ
ในเมืองไทยเองก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องจับตามองเรื่องนี้ครับ
อืม
อันนี้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเป็นประเทศแบบ
ครับ
ครับ
เป็นผู้นำด้านประชาธิปไตยจ๋าเลย
ครับ
ทีนี้มาอีกดูอีกหนึ่งประเทศไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่ว่าก็มีคนรวยติดอันดับ top เหมือนกันนั่นก็คือจีน
ของเราป่ะ
ครับอืม
<laughs> นั่นก็คือจีน
ครับ
นะคะคุณศักดิ์ชัยว่าไงคะจีนที่เขาพยายามที่จะมีการปรับปรุงเรื่องนี้บ้างไหมคะ
อา จีนเขาก็มีการกวาดล้างคอร์รัปชันบรรดาประเภทที่ใช้อำนาจหน้าที่ที่ไปสอดไปเชื่อมโยงอยู่กับพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ถูกเช็คบิลลงไปเยอะนะครับ
คอร์รัปชันนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในปัญหาด้วย
ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วทีนี้การที่เห็นเศรษฐีจีนโตขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายในการพัฒนาประเทศ
ค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งประเทศหลายระบบเนี่ยนะครับอย่าง
อืม
ใครจะรู้ว่าจีนก็เป็นเจ้าของคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มาเก๊า
อืมค่ะ
นะฮะ นั่นก็เป็นกุศโลบายในการบริหารจัดการระบบเศรษฐกิจของเขาภายใต้หนึ่งประเทศสองระบบเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
ในแผ่นดินใหญ่ก็ระบบหนึ่งในฮ่องกงในมาเก๊าก็อีกระบบหนึ่งนะครับเราก็ไม่รู้ว่าคนที่รวยๆเนี่ยเบสของเขาอยู่ที่มาเก๊าหรืออยู่ที่จีนหรืออยู่ที่ฮ่องกงนะฮะตรงนี้
อืม อยู่ที่จีน มันเป็นเหมือนหลุมดำที่เราไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้แต่ว่ามันเพิ่งจะมี
ครับ อ่าฮะ
ข่าวเกี่ยวกับธนาคาร HSBC
อือฮึ
ที่ออกมาพูดถึงบอกว่ามีส่วนช่วย ในการให้เศรษฐีต่างๆที่ไปฝากเงินกับ HSBC เนี่ยค่ะ
ครับ
มีวิธีการแบบหลบเลี่ยงภาษีตรงนี้สถาบันการเงินเนี่ยในมุมมองของคุณสงกรานต์เนี่ยมันมีผลมากน้อยแค่ไหนคะ
อือฮึ
มันมีผลมากเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ความจริงสหรัฐอเมริกาเองแล้วก็ประเทศใน EU ใน OECD เขาก็พูดถึงเรื่องนี้พอสมควร
ค่ะ
ก็จะหามาตรการให้ทางธนาคารที่ธนาคารข้ามชาติเนี่ยบังคับให้เขามี ความโปร่งใสในการเปิดข้อมูล
ต้องบังคับนะคะ
ต้องบังคับ อย่างเช่นที่ผมทราบดีอย่างเช่นคนที่เป็น สัญชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
สัญชาติ US เนี่ยทาง US เขาก็บอกว่าถ้าหากเขาไปถามกับธนาคารข้ามชาติต่างๆเนี่ยว่ามีคน
อืม
US มีบัญชีอยู่ในนั้นกี่คน หรือมีรายชื่ออะไร คือเขาจำเป็นต้องเปิดเผย เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนอเมริกาเนี่ยคุณเสียภาษีไม่ใช่จากถิ่นที่คุณอยู่ หรือรายได้ที่คุณได้จากที่ไหน
อืม
คุณเสียเพราะว่าคุณเป็นคนอเมริกาคุณต้องส่งเงินกลับไป
อ
อืม
ที่ประเทศแม่ของคุณ
ืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็ค่อนข้างจะเข้มงวดขึ้น
ครับ
ค่ะ
พอสมควรคง
อืม
จากที่เราพูดคุยกันวันนี้นะคะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านเนี่ยสรุป
ต้องไปไกล
ว่ามันจะแบบมีความหวังหรือว่ามีแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่เราจะสามารถกระจายรายได้หรือว่าทำให้ช่องว่าง ระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ยมันค่อยๆแคบลงได้ไหมคะ
ส่วนตัวผมยังเห็นว่ามันริบหรี่มากนะครับเพราะว่า <coughs> อย่างกลไกสำคัญก็คือ คนที่ถือครองอำนาจรัฐในการที่จะต้องบริหารจัดการอำนาจรัฐให้เกิดการกระจายรายได้ที่เป็นธรรมการค้าที่เป็นธรรมเนี่ย
ค่ะ
ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวแทนของผลประโยชน์กลุ่มทุนที่จะมาออกกฎหมายเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคนที่สนับสนุนเงินทุนให้ตัวเองได้เข้ามานั่งในการครอบครองบริหารอำนาจรัฐ
ค่ะ
ก็ยังไม่ค่อยหวังเท่าไหร่
ให้คุณสงกรานต์พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ผมว่าเราไปดูไอ้ที่นักเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าไอ้ Gini coefficient เนี่ยเป็นตัวที่วัดความเหลื่อมล้ำในแต่ละประเทศในปี
ค่ะ
1990 ถึง 2010 เนี่ย จาก 32 ในเมืองจีนกลายเป็น 43
นี่คือทศวรรษหนึ่งนะคะ
ครับใน
10 ปี
10 ปีนะฮะอินเดียจาก 33 เป็น 37 อินโดจาก 29 เป็น 39 อันนี้ศูนย์คือเท่าเทียมกันหมดนะฮะ
ค่ะ
ครับ
100นี่คือแย่มาก
ค่ะ
เมืองไทยตอนนี้อยู่เท่าไหร่ 42 ครับเพราะฉะนั้นเมืองไทยเนี่ยอีกแล้วฮะ
อืม ครับ
ไอ้เรื่องที่ไม่ค่อยดีเนี่ย
จะอยู่ที่นี่
เราจะติดอันดับค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นไอ้ 42 เนี่ยผมคิดว่าน่ากลัวแล้วก็อนาคตต้องจับตามองเรื่องนี้
อะฮะ อืม อือฮึ
ให้ดีครับ
ค่ะ หมดเวลาสำหรับ World Focus วันนี้แล้วนะคะคุณกันนัทดิฉันวิลาสินีพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ